นี่นะทุกคน ร้านของเราอ้าว นี่นะแม่ค้ากำลังจัดร้านอยู่นะทุกคน แม่ค้ากำลังจะโชว์ของนะทุกคน ว่ามีอะไรบ้างนะนี่ ของทุกอย่าง หรือไม่ก็ไม่ทุกอย่าง อันได้จะมีมาส่งกล้องมันมาหัน
สองน้องด้วยกันสองน้องดาบด้วยกันลูก น้องดามาอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆปีว้ากันลูกมาอยู่ข้างๆปีว้ากัน
ชื่อ โอ้ยดาวที่จะลองตัวบ่ได้เอาเนี่ย
อืม
ขยับไปหน่อยค่ะ
ตัวบังไปวะ
อยู่ข้างๆปีว้ากันได้หรอ
เอออยู่ในร้านข้างๆไปวะฮั่นเหรอ
อยู่ข้างซ้ายก็ได้ข้างซ้ายข้างขวาก็ได้
นี่นะทุกคน อันดาจับไปมาบางกล้อง นี่นะ ร้านเรามีเยลลี่ลูกตาด้วย
เดี๋ยวมันจะตัวทรงเอง
แล้วก็มีฟันปลอมที่เป็นเยลลี่ด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ นี่บา โอ้ยได้จะไว้กับแม่
อะไรอะไรอะไรขายดีอ่ะอะขนมอันไหนขายดีอ่ะ
น้องน้อยจะ
ขนมไปวะอ๋อ ไอ้ อาดา
นี่อย่างนั้นหรอ
ขนมอันนี้เอออันไหน อันนี้ใช่ไหม นี่แหละขายดีที่สุดเหลืออันเดียว
หมีอ่ะเป็นหมีเหรอขนมเจเล่เหรอ
แคแบร์
แต่
เป็น กลุ่ม
เหลืออันเดียว
เหลืออันเดียวไม่มีใครซื้อแต่วันนี้พี่ปั้นซื้อ วันพรุ่งนี้ก่อน
พี่ปั้นจองไว้ล่ะ
จอง พี่ปั้นจองไว้แล้ว อย่าเพิ่งไผ่ซื้อ ก็มีติ๊กเกอร์ด้วยนะทุกคนนี่ติ๊กเกอร์สวยมาก
นี่เปิดร้านนะคะ ร้านนะครับร้านขนมจิ๋ว ร้านขนมจิ๋วเหรอ ของใครนะร้านของใครนะฮะ
แล้ว เธอ นี่นะ และอันนี้ก็คือ
อยากซื้ออยากมาดูได้ที่ไหนฮะ
ขยะของเรา
นะพี่ดิน อยากกินขนมต้องมาซื้อได้ที่ไหน
อยากซื้อขนมก็ต้องมาซื้อร้านอันนี้ก็มีวะ
ร้านของจิ๋ว
ร้านของจิ๋ว
ร้านของจิ๋วของใครครับ
ของ พี่วา เอ้ยอันดาบัง
ของพี่เอวา น้องอันดา
นี่นะทุกคนมีอุปกรณ์การเรียนด้วย นี่นะ แล้วก็มีเจ้าของร้านนั่งอยู่นะทุกคน เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังแบบนี้
เร็ว
ร้านเราก็มีปักกี้ด้วยนะทุกคนนี่ปักกี้
ซื้อไหมคะปักกี้ปักกี้10 บาทค่ะปักกี้
ราคาไหมเห็นราคาไหม10 บาท10
ข้าวโพดอบกรอบเคลือบและสอดไส้ครีมรสช็อกโกแลตตราอะ
แต่อะ
แล้วปีดินเหรอปีดินขายยังปีดินเจอวีว่าขายก็
ลองอ่าน
จริงนะคะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดอบกรอบ เคลือบ และสอด ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ทำไมมันมัวแบบเนี้ย
ตองดีๆกะตองดีๆ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
ฮะ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
บันทึกใหม่แล้ว
เปลี่ยนปึ๊กใหม่แล้ว
นี่นะคะตรา
อร่อยไหมข้าวโพดมีประโยชน์ไหม
มีค่ะ
อร่อย มีคนกินโคตรเยอะ ก็ชื่อว่าคุณไอดินกับคุณอันดา
อืม เอาแล้วเวลาร้องเพลงประกวดร้องเพลงอ่ะอยู่ไรของ
เจ็บเพียงแค่ปลายเล็บขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ
เนาะ น้องน้าซองมาทางนี้หน่อยจ้ะน้องน้าซองมาหันหันพี่ดินด้วยกันลูก
ใจมันบ่เฟียว ไอดีนะเพ่ มาอยู่เพ่ มาเพ่ ปีตำนานหาเขาข้างเดียวมาดิมา
พี่
ปีตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามึงเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ
เขาก็ยัง
ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจื้อบ่
จือ
ว่าจื้อ
สอนน้องดาตัวน้องดาต้องนอนน้องดาทำเป็นก็
พี่ว่าจำได้ก็สี่ต่อมือหนึ่งสี่พี่ว่าจนนั่งดิเต้นในห้องนอนแล้วดิเต้นมาตามพี่ว่าเลยพี่ว่าหัวเราะแฮ่ๆเลย
อืมรับแน่ บอกกันรับกันตัวกันรับดึกเหรอ นะน้องมารับกันตัวกัน
ความของเราดีใจ
ให้เจ้าขอ
เพื่อไอดีลองก่อนเพื่อไอดีลองไหมลองไหม
ง
เอาเพื่อยาลองไหมนะ คือแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอกน้ำส่อง ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอ จี ขีด ไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพลนา เงือ หัวใจ เป็นจังได้ละที
นักร้องน้อยนักร้องสาวน้อยอะ
เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว ได้เป็นคนแพ้
ไอดินมาดีๆแต่ลูกมาดี
แต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก็หัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาผู้เจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เปลี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
เก่งมาก หนูเป็นยัง หนูเป็นยัง ลิ้นไหนน้องดาวไหนมาพูดเร็วหนูเป็นยังผมเป็นยังเร็ว ลืมกันบ้างเปล่า ให้พูดทุกวัน นะหนูเป็นยัง
หนูเป็นคนดี หนูเป็นคนเก่ง หนูทำได้ หนูมันสุดยอด เย็ด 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 ศีลแปลว่าปกติ ถ้าทำผิดศีลแปลว่าไม่ปกติ กตัญญูกตเวทิตา
มีกี่ ศีลมีกี่ข้อ
เอ้ยกตัญญูคือรู้คุณกตเวทิตาคือตอบแทนคุณกตัญญูกตเวทิตาคือเครื่องหมายของคนดีศีลมี5
ศีลมีกี่ข้อ
ข้อศีลข้อที่1เว้นจากการฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่2เว้นจากการ
ลักทรัพย์
ลักทรัพย์ศีลข้อที่3เว้นจากการประพฤติผิดในกามศีลข้อที่4เว้นจากการ
พูดเท็จ
พูดเท็จ ศีลข้อที่5เว้นจากการดื่มสุราเมรัย
ขนาดน้องดินยังอู้ได้แบบเหมือนแม่
ถ้าศีลแล้วตกก็ต้องอู้อันนี้ต่อศีลนั่นเลยกับปีวะศีลมี ห้าข้อต่อจากว่าศีลแปลว่าอย่างนั้นแปลว่าปกติแต่ก็อู้ต่อไปเลย อู้ต่อศีลไปเลย ฮู้ก่อ
ถ้าทำผิดศีลแปลว่าไม่ปกติ
แล้วก็ แล้วอะหยังแหม อะหยังแหม
อะหยังอะ
อะหยัง ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม อะไร จำได้ไหม
ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม
ยิ่งให้
ยิ่งหวงยิ่งหาย
ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม ยิ่ง
ยิ่งหวงยิ่งหายก่อน ยิ่งหวงยิ่งหายก่อน
ยิ่งหาย ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่ม ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
เออ แล้วน้องดาไปไหน น้องดาอู้ตวย
กิ๋นน้ำเต้าหู้
กิ๋นน้ำเต้าหู้ แล้วไปกิ๋นยังน้ำเต้าหู้
อยู่ในที่ที่ดี
บ๊ายบาย จุ๊บ ให้ฉันพูดอีกแล้ว
น้องลินเอาไว้ไหนล่ะ ตี้น้องลินจดไว้อะ อยู่ในที่ที่ดีอะไรอะ จดไว้ยัง เอามาอ่านเร็ว
นี่นะคะ เครื่องคิดเลขนี่
เครื่องคิดเลขอันน้อยเหรอ
นี่นะคะ
อีวาตัดผมเหรอ
ขายได้บ้างยัง
ขายได้กี่ชิ้นแล้ว วันนี้ขายได้กี่ชิ้น
ประมาณ นับไม่ถ้วน
เขามาซื้อเองหรือว่าไปตระเวนขายด้วย
เขามาซื้อ เขามาซื้อที่บ้านหรือว่าไปขายข้างนอก
เขามาซื้อที่บ้าน ขายหน้าบ้าน
ดีแล้วชื่นชม
รวมกัน
รู้จักขายของ
เราเก็บตังค์ไว้นะ
ได้ 1,500
เราเก็บตังค์ไว้
ตังค์เก็บ อันปุ่น เออ
เอากับมีใจ๋ก่อ ฮะ
รายได้ด้วยตนเองดีใจไหม
มีใจ๋ก่อ
ภูมิใจไหม
มีใจ๋ก่อ ภูมิใจ๋ก่อ หารายได้ด้วยตั๋วเองอะ อันนี้คือเริ่มแรกตี้หาด้วยเวลาว่างๆ ให้มันประโยชน์
แรก
ขาย
ถึงแมลง
ถึงแมลง
ขายมาเจ๊าถึงแมลง
แล้วไปดินสวยไปช่วยว่าขายก่อ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ช่วยกั๋นขายกั๋น บ่ได้ บ่ได้ลูก ต้องช่วยกั๋น
รักแต่กิ๋นขนมเลย แน่ๆๆๆ ช่วย
บ่ได้ บ่ได้
ตาดารักกั๋นกิ๋นขนมมา แบบช่วยพี่วาเลย
ก็บ่ได้รักขนาดนั้น
เนาะ เนาะ โคตรบ่ได้รัก
จ้วยปี้วาขายตวยกั๋นลูก บ่ดีก่ะ
ปี้วา
ศีลคือศีลนะ ศีลมีห้าข้ออะ
อะ
จะเอาหยังต้องขอ
เอ๊ะ กิ๋นขี้ขลาด
กิ๋นหยัง ปลาท่องโก๋เหรอ
ก็ว่าว่าไว้กิ๋นอยู่อ้อ
โอ้โห มาเอา
เอาน้องน้าไปไหนอะ น้องน้ากิ๋นน้ำเต้าหู้หมดยังอะ
เสียสละให้น้องพ่องก่ะ
โอ้โห โคตรเสียสละ ตั๋วเอากิ๋นของปี้ไปเป๋นหกเจ็ดจิ้น
น้องลิ้นก็ต้องซื้อตวยก่ะ เอาตังค์ไปว่าตวยก่ะลูก ขาย
กะเอีย
กินหมดกำไรฮอตมาเนาะ
ว่า เอียบอกว่ากินฟรีเลยไปยิบเอาเลย
ต้องบอกก่อนกะขอไปกะ
อันนั้นนี่กะ ลักสติกเกอร์
อันนี้ก็เนี่ยอยากต้องขอนะ ที่สินคออย่างอ่ะ จำได้ก็ที่สินคออย่าง
กีตาร์ลูก เอาอันที่เรียนได้จริงน้องนี้ขอไปไว้แต่เกี้ยน้องเลี้ยงจะเอา ยาประวัติจะซื้อแต่น้องเดียวไปห้อยสีเหลืองเปิดไปวัดา
แปลว่า ศีลข้อที่ ศีลข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ศีลข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์
อืม ที่ข้อสองอะไรเงี้ยนะ เนี่ยอยากต้องขอ
อันดาเราบ่อยมา
อย่าแบบนั้นอ่ะ
อันดาสอง ของขนมก็
ต้องขอต้องคุย เอามาน้องน้าไปไหนอ่ะมาบายกันเร็วใจ
ซื้อไหมคะอุดหนุนไหมคะอุดหนุนไหมคะ
เอาเหมาทั้งร้านเลยค่ะเท่าไหร่คะ
10,000ค่ะ
โอ้ยหมื่นนะคะ เอาไปกีบหนึ่งก่อนนะ
500,000
<laughs>
50,000
ของแค่นั้นนะ 50,000
แล้วกับแป้งกับวาไป40,000ว่ะ
เอาไปทับ
แป้งกับยาไป40,000
เอาไปทับเนี่ยเอาทับหัวเหรอ
เฮ้
หืม
ทั้งหมดนี้ 1,105,000 ล้านบาท
นะ ว่าทั้งหมดนี่10 บาท
หืม
10 บาทเอามา10 บาทโอนตังมาให้ตัวเอง
เอาไปก่อน10 บาทเอาไป5 บาทก่อน
เฮ้ บอกเอาไปอย่าง5 บาทเอามา10 บาทเลย
5 บาทก็คือ
500
500
ติดไว้ก่อน 5 บาท
10 บาท บาทได้
10 บาทก็คือ 1,000
อืม ใครบอก5 บาทก็คือ5 บาทเลยกะ10
อ่ะ
บาทก็คือ10 บาทนะ
5 บาทก็คือ500สิเพราะว่าน้องเติมศูนย์ให้มันแถมสองตัว
แม่นแล้ว
อ่า เห็นแล้ว
10 บาทก็คือ5 ปี
เอาบ๊ายบายก่อนแล้วลูก
ฮะ
บาทก็คือ5 ปีไม่ดอก
อ้าวทำไมต้องกรี๊ดด้วยทำไมต้องพูดว่าผมต้องพูดว่าหนูสิ
มันพอคือสิ
ไม่ได้เป็นค่ะแม่ แค่เป็นกระเทยค่ะไม่ได้เป็นตุ๊ดค่ะ
ไม่
อืม
เอ๊ะ
เดี๋ยวเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายกะไม่ใช่เหรอ ครับผม
อุ้ย ตายถึงหน้าตัว
หนูไม่ได้เป็นตุ๊ดค่ะหนูเป็นกระเทยค่ะ
ไหนแมนเนาะแมนแล้วแมนพอแล้วครับผมบอกว่าเนาะ
หนูเป็นคน หนูเป็นคนเมื่อกี้ไอ้ดีว่าหนูเป็นคนธรรมดานี่แหละ
ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเหรอ <laughs>
เป็นอะไรก็เป็นขอให้เป็นคนดีก็พอ
ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
น้ำหมอพูดด้วยเป็นอะไรก็เป็นขอให้เป็นคนดี
แค่ พูด ค่ะ แต่หนูเป็นตุ๊ดเองนะคะแต่
เป็นลูกดี
ช่วยคุณแม่เก็บขยะ โอ๊ยเดินนางแบบดีกว่าไอ้ดินเดินนางแบบเดียวแต่ต้องเป็นคนดีโอ๊ย
งั้นย่าปีกาขอโทษพี่เลยเนอะ
เดี๋ยวโตขึ้นก็เป็น
ไม่เจ็บ
ครับผม
ได้
มันเป็นทหารบึกบึน
เออ
แข็งแรงหนักแน่น สองหูหลังกันละ ล้างหน้าน้องไปบ้าล้างหน้าสบู่กันอ่ะผมล้างหน้าก่อน ล้างผมล้างหน้าก่อน มันล้างหน้านะหน้ามันนะมันเปลี่ยนง่ายนะ
ลาขอ
ลองดีๆลูก เดี๋ยว
ย้ายพอย้ายล่างจะหน้าใสหมดละ
แล้วพี่ว่ากับมันดูแลหน้าตัวเองมันดีล็อกดีล้างหน้า
เอาดิ
อ่อนแอนอ่อนแอนอย่างฮะผมไปยังผมไปยังผมไปยัง
แก ดี
บอกก่อนผมไปยังตั้งดีๆ
ผมเป็นแมนนะ
ผมเป็นคน
ผมเป็นยังหรือเปล่า
ได้ผมมันสุดยอดเย็ดเย็ด
ไอ้
ผมเป็นแมน
ลูก ฮะนี่พออย่างครับ
เขาการ์ตูน
วันนี้มีละครอะไรไหม
วันนี้มีละครอย่างพอพอละครอย่างพอ
และละครที่ดูดูกันนะจบไปยังอะ
รู้หนังอย่างอยู่อะ
อวสานไปยัง
จบยัง
หมอหู
มาใครได้ฟอเหรอแต่คุณเตี่ยหันว่าข้อหนังเนี่ยนั่นมันจบไปยัง
จ้า
เนี่ยทำตัวดีๆเนี่ยพ่อซื้อเกมบอยไปให้เนี่ยเอาเปล่าเกมบอยเนี่ยเอาไว้แบ่งกันเล่นเนี่ย
เอาครับ
เนี่ยทำออกมาให้ดูเดี๋ยวส่งไปให้ทำตัวดีๆเนี่ยเกมบอย
หนูเอาครับ
พัฒนาสมอง
ผมเอาครับ
มีหลายร้อยเกมเลยมีมาริโอมีอะไรพวกเนี้ย
ผมเอา ผมเอา
นะลูกเปิดเครื่องเนี่ย
เล่นแบบเป็น
เดี๋ยวสอน
อ่า
เดี๋ยวก็หาเล่นเอากัน
เอวารู้จักเกมบอยใช่ไหม อ่ะให้เอวาดูให้เอวาดู
หมายถึงแล้ว
มันจะมีจอยอยู่ในเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
น้องวิวาพอวิวาหันมาทางน้องนี่วิวามาหาน้องมา หันก่อน หันหน้ามาดีกะหันหน้ามาดีกะ
หัน
เอาไว้เล่นขำๆเกมน่ารักน่ารักมีหลายร้อยเกม
โอ้
แบตแบตหมดก็สามารถชาร์จได้
จริง
เจ๋งมาก
พัฒนาสมองก่อน
อ่ะ
ดีเล่เลย
มีที่ชาร์จหรือเปล่า เนี่ยมันจะเป็นที่ชาร์จแบบหัวรุ่นเก่าแค่นั้นน่ะ
มันเน้นกี่อย่างน้ำเต้าหู้
ก็เดี๋ยวพี่
น้ำเต้าหู้
เอาที่ชาร์จไปให้
นี่น้ำหนักตัวใดล่ะลูก วิวาน้ำหนักตัวใดน้องดาวน้ำหนักตัวใด
น้องนะ
อ่ะคู่หนังจบแล้วกะ
ปิดปากของกา ปิดปากเลยกะไปดิน ปิดปากเลยกะลูก อันนี้ลองยืนนั่นละ ยืนตี้อันลิ้นจักละ เลยนักหรือยัง
เลยแล้ว
เลย เลยเยอะก็
เลยเยอะ
ยืนตรงๆ เนี่ย
สูงกี่เซนน่ะ แค่นั้นน่ะ
เนี่ยมันเลยลิ้นชักก็เหมือนสีเขียวอะ ก็เลยเยอะแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ จะอันขั้นที่ห้าแล้ว
เอานี่ ตัวนี้ ของนั่งสูงกว่า
ครับ ครับ ไม่เห็นละ แล้วน้องดา แล้วน้องดาถึงไหนอะ
เอาลามาว่า
แล้วปีวา แล้วปีวาถึงไหนแล้ว ปีวาไหนถึงป้า เตาป้าแล้วก็ปีวา สูงกว่าย้ายแล้วแหละ
สาม
หืม
อะไรอะ นั่งดินสูง 103 น้อยมาก
น้องสูง 143
มาปอกับป้าเหรอ
ป้าโอ๊ตตอนไหน
ปอปอกันนั่นแหละ
น้ำหนักน้องดินสาว
น้ำหนักปีวา 42
อันอย่างตอนไปตั้งตอนไหนก็สาว สาว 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 สาวอยู่หั่น
ปีวาน้ำหนัก
ก็กินที่มันมีประโยชน์
ว่า ส่วนสูงกะ
กินได้มันย่อยไหมนะ หมดไปขึ้นน่ะ
120 ตลอด
วันศุกร์ถ้าเปิดร้านตักมาหาเต้นะ แม่อย่ามาฟอร้านข้าเด้อ แล้วก็
ฮะ ฮะ
ฮะ เปิดร้านขายของจิ๋วอะ นี่ก็
แค่กะ
เปิดร้านของจิ๋ว